ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตเกี่ยวกับแผงโซล่าเซลล์ทำงานกับปั๊มโม่ปั๊มน้ำโม่ปูนของเรานะคะ อ่าทางด้านซ้ายมือนี้นะคะ จะเป็นแผงโซล่าเซลล์ขนาด สองร้อยแปดสิบ วัตต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ค่ะ ทำงานคู่กับ ปั๊มน้ำโม่ปูนหนึ่งตัวค่ะ ซึ่งปั๊มน้ำนี้นะคะ สามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปค่ะ อ่า ส่วนฝั่งขวามือของเรานะคะ จะเป็นแผงโซล่าเซลล์สองแผง ขนาด สองร้อยแปดสิบ วัตต์ ยี่สิบสี่ โวลต์เท่ากันค่ะ แต่แต่ว่ามีสองแผง อ่า ทำงานร่วมกับปั๊มน้ำเหมือนกันค่ะ มันจะทำงานได้ดีในกรณีที่มีแสงแดดจัดๆ อ่ะ อันนี้คือในกรณีที่มีแสงแดดจัดนะคะ อ่า ส่วนอีกกรณีหนึ่งเดี๋ยวเราจะลองสาธิตให้ดูว่า ถ้าในกรณีที่แดดน้อย หรือว่ามีเมฆมาบดบังท้องฟ้า การทำงานของมันจะช้าลง ยกตัวอย่างเช่น เอาร่มกางไว้ที่แผง บังแสงอาทิตย์ มันก็ทำงานได้ช้าลงน้ำมันก็จะไหลช้าลง แต่ก็ยังสามารถทำงานได้อยู่ เพราะว่าแผงของเราก็คือสามารถเก็บพลังงานไว้ได้ แต่ก็แค่จะช้าลงนะคะ ปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำของเราจะเอ่อหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป แต่ส่วนแผงโซล่าเซลล์ของเรา อ่า ติดต่อได้ที่บริษัทของเราได้เลยค่ะ บริษัทตลาดเซ็นเตอร์ค่ะ สอบถามเพิ่มเติม ได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง หก ห้า สาม ห้า ค่ะ